My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ออกมานี่ดิ อืมออกมานี่ดิ จมไปนะกัด เออแน่นๆ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
อืม
นี่สวยๆครับสวยโอ้โห
ไปไป
นาโนได้นะครับ สองแต้มสามแต้มแล้ว เอาละครับ นี่ครับ
เพื่อน ไป
เอ้ยไม่ยอมนะ เอ้ย ต้องอย่างนี้ สวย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 
ไป
นี่ครับนะ ไซส์ไม่ใหญ่ครับเล็กๆแต่เป็นปากกาจะดึงเรา
มันตื้อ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 ไปเลย
นี่
อะไรเนี่ย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เลย
เฮ้ย เออขันแม่งโคตรใหญ่เลย action แม่งตัวโคตรใหญ่เลย
ไม่เกี่ยวหางอันนึงเกี่ยวหางนึงเกี่ยวนี่นะ โอ้ยเกี่ยวอย่างเงี้ย ครับโอ้ย
ไม่ต้องจับกล้อง
นาโน่ครับนาโน่ครับ
ไม่ต้องจับกล้อง
นาโน่อีกตัวครับ
เก็บแต้มอย่างเดียว
มาแล้วครับมาแล้วครับนาโน่ครับนาโน่ครับ ตะเพียนทองที่สวย โชว์ไหมโชว์ไหม <laughs> นาโน่ไม่โชว์ครับ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดนาโน่บอก เออโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ้าว ครับผม ไซส์ทอดกรอบ
ใส่ตัดเกาะ ใส่ตัดกรอบครับ
ไป แต้มเยอะเลย แต้ม ไม่เยอะไป
โอ้สวยป่ะเนี่ย
ครับ ตะเพียนทอดกรอบ
ใส่ตัดกรอบไปแล้วครับท่าน โอ้โนโน่หวานจริงครับ ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ ทอดกรอบมาเยอะครับวันนี้
วันนี้ใส่ทอดกรอบเข้าเยอะครับ เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้เลย
อืม
อุ้ย โอ้
อุ้ย สวย
สวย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 
ประมาณ
ตะเพียน
เออ
ตะเพียนไฟสวยๆเลย
ลงได้แล้วล่ะ
นี่ครับนะนะ สวยๆครับ ครับนะนะตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วครับ แต่ก็ยังสนุกอยู่ครับ <laughs> ปลากินเรื่อยๆครับ ในวัดเอ้านาโน่ในวัดอีกแล้ว
นาโนครับผม นาโนบอกหิวครับวันนี้
แต่ว่า ว้าวครับตอนนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลุยกันต่อช่วงบ่ายครับผม
แม่งเด็ก ร้องจ้าเลย ไปเว้ย
วัดอีกแล้ว
นี่กูก็วัดเอาวัดเอา กูก็เล่นอยู่มันเนี่ย
โอ้โหสีปลา
เอากูหาย
ครับหนึ่งแต้มครับ
ยังจะบอกหนึ่งอีกเหรอ
หนึ่งแต้ม นี่ครับเดี๋ยวปลามันแยกปลา
แต่เล่นให้กูร้อนเลย ตัวต่อไปได้มาตัวเป็นโลเลยไอ้เหี้ย เก็บเก็บคันดีกว่ามั้งกู เหี้ย
นี่นะครับ
น้องเฟืองน้องพาย เออ
น้ำหนัก
หนักเลยดิ
ว่าแล้วมันหนัก
สองตัวเลย
นี่ไงว่าแล้วทำไมมันหนัก
ดูดิ
<coughs> ไม่มันวิ่งวิ่งแล้วมันก็นิ่ง
แล้วของกูก็
นะ
หันกลับมาอีกทีหลุดแล้ว
ครับนะครับ
มา หมายถึงปลา ต้องขัดทางด้วยใช่ไหม
ครับผม ตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วครับ ห้าโมงกว่าเราจะหกโมงแล้วครับผม ก็ได้เวลากลับครับ <laughs> มาดูกันครับว่าวันนี้เรา ได้ปลาเท่าไหร่ สนุกครับ
ได้ปลาเท่าไหร่ พี่โอ หนัก ตัว
เนี่ยครับผมนะนะ <laughs> ปลาที่ได้ครับ ก็ปลากาสี่ตัวครับผมตอนนั้นก็ตะเพียนกระมังครับผม
ไปหลังกูแข็งแน่มึงวันนี้
กุ้งมันมันมันไม่คือกุ้งมันต้องมาไปทางนี้แหละ
เอาดิ เอาไป หยิบเอา
ยกมาเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแรกกับถังว่า
ครับผม
คุ้มกูไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปดูของนาโน่ครับ นี่ครับของนาโน่ครับผม ก็พอสมควรครับ <laughs> ดูของนานัทครับ
นี่ครับ นี่นั้นมาตกกุ้งครับ
ของนานัทนานัท นานัทมาตกกุ้งครับวันนี้ <laughs> ได้หมานอยู่ครับสี่ห้าตัวเลย
แลกกันแลกกันปลากัน
โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นครับผม สนุกมือเลยวันนี้ <laughs> นาโน่ผมแล้วก็นานัทมาที่หลังสุดครับ
แล้วมึงเอากดใส่ก่อน
นานัทมาตกกุ้งครับ
แล้วมึงจับกุ้งไอ้เหี้ย
ก็ได้พอสมควรเลย
ทั้งปลาหมอทั้งอะไรอยู่ข้างในมึงเอ้ย
โอเคครับ
มึงจะล้วงหากุ้งไง
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าที่ไหน
เอาล้วงหาเอากู
ก็ติดตามชมครับผม สวัสดีคร
มึงัได้แผลแน่มึง
บ